สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยแลนด์แดนไต้หวันนะครับวันนี้ก็ มาในช่วงของวันหยุดนะครับวันหยุดที่ก็มาอัปเดตกันกับเกี่ยวกับข่าวสารของ คนไทยในไต้หวันกันนะครับกับแรงงานไทยในไต้หวันนั่นเองครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของการ ตอบคำถามแล้วกันนะครับมีหลาย EP ที่มีคนถามคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับว่า มีหลายหัวข้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ค่าหัวเท่าไหร่นะครับค่าหัวค่าใช้จ่ายที่จะมาทำงานไต้หวันเท่าไหร่ แลกเงินมาไหมนะฮะหมายถึงว่าแลกเงินที่ไหนเท่าไหร่อย่างไรแล้วก็ลักษณะงานนะครับเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องของ เงินหักฝากนะครับบางคนก็ถามว่ามันคืออะไรแล้วทำไมต้องหักฝากไม่หักเลยไหมนะครับหรือหักเท่าไหร่แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับไปกันที่เรื่องแรกก่อนนะครับว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดนะครับหลังที่ผมหาข้อมูลมานะไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ผมมาก็ดีหรือบริษัทที่ แถวนวลจันทร์อะแถวกรุงเทพอะนะ 4-5 บริษัท ก็ลักษณะงานโรงงานก่อนนะงานโรงงานรู้สึกว่าจะเป็นค่าหัวแสนกว่านะครับ ตอนผมมานี่ 97,000 นะฮะตอนผมมา 97,000 นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าขึ้นเป็นแสนแล้ว นะครับรู้สึกว่ามี 100,000 ถึง 110,000 110,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับก่อสร้างนะฮะก็อาจจะถูกลงมาหน่อยนึงนะครับ 80,000 90,000 ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าหลักๆเล้งๆมาเลยก็คือประมาณ 100,000อะนะครับเพราะว่าบางทีผมต้องบอกกลางๆนะเพราะว่าบางงานเนี่ยบางงานก็มีงานฟรีด้วยนะ บางงานก็มีบินฟรีก็มี นะครับบางงานก็ จ่ายถูกก็มีนะฮะเช่นก่อสร้างอะไรเงี้ยเขาจะจ่ายถูกอยู่แต่ถ้าเป็นงานโรงงานก็อยู่หลักประมาณแสน นะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมมาก็ 97,000 แล้ว นะครับแต่บางก่อนผมมาก็ถูกนะ 80,000 บ้างอะไรบ้างนะแล้วแต่ช่วงแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวเลขกลมๆเลยตอนนี้ก็คือแสน นะครับก็สมมุติว่าถ้าใครแบบ อยากมาไต้หวันนะครับผมแนะนำว่า คือท่านพยายามหาเงินแบบ กู้ธนาคารก็ได้กู้ธกส.ก็ได้เอารถไปเข้าอะไรสักอย่างนึงนะท่านก็จะได้จ่ายแบบ ไม่ต้องมาเสียดอกที่นี่อีกนึกออกไหมอย่างสมมติผมผ่อนมาใช่ไหมสมมติผม 97,000 ใช่ไหมผมจ่ายเข้าไป 57,000 หรือสักอย่างเลยนะจะได้แล้วที่เหลือ 30,000 กว่าบาทนะผมต้องมาผ่อนเขาที่นี่ เพราะฉะนั้นเวลาผมมาผ่อนที่นี่ผมก็ต้องมาเสียเขาเลยเสียดอกเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าเราเสีย2เท่าแต่ถ้าเราสามารถหาเงินมาได้อาจจะกู้ธกส.ดอกถูกส่งรายปีนะครับท่านก็มาทำใช้เอา นะครับอันนี้ก็จะถูกเพราะว่าเราทำเป็นเงินไต้หวันใช่ไหมเวลาเราแลกกลับเป็นเงินไทยเราก็ได้กำไรจากการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วแล้วเอาไปใช้หนี้ที่บ้าน มันไม่ได้ใช้แบบพันต่อพันถูกไหมบางทีเราแลก10,000อาจจะได้ 12,000 หมื่นพันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้กำไรตรงนั้นเอากำไรไปใช้ดอก ยังดีกว่าที่เรา ทำสัญญาที่ไทยจ่ายเดือนละ 3,700 ถูกไหม ที่ไทยแต่มาจ่ายที่นี่ ที่ไต้หวันจ่ายเป็นเงินไต้หวัน 3,700 นึกออกไหม ซึ่งเรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบ นะครับก็อธิบายตามนี้นะครับสำหรับเรื่องค่าหัวที่เดินทางนะก็อยู่ประมาณนี้ครับ100,000 ถึง 101,000 นะครับแล้วคราวนี้ แลกเงินนะครับบางคนถามว่าเอาแล้วพี่ เราต้องแลกเงินไปไหมแล้วแลกเงินที่ไหนนะครับคืออย่างนี้ครับเวลามาเนี่ยทางล่ามเขาก็จะเตรียมไว้ส่วนหนึ่งก็คือเตรียมไว้หมายถึงว่าเขาก็จะมีเงินไต้หวันในมือเขานี่แหละรับแลกก่อนจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะรับแลกว่าคุณต้องแลกเท่าไหร่เท่าไหร่คราวนี้แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่แบบ ล่ามไม่มีไม่แบบว่าคือว่า เราไม่อยากแลกเรทนั้นอ่ะรู้สึกเรทมันถูกเกินไปอะไรเงี้ย ก็คือช่วงระหว่างที่เรารอบินเนี่ยเรายังมีเวลานะฮะเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์ของทางกรุงเทพธนาคาร อยู่ที่สนามบินอ่ะก่อนที่เราจะบินอ่ะเรามีเวลาอยู่เพราะฉะนั้นไปแลกที่นั่นก็ได้นะครับไปแลกติดตัวมาอย่างน้อยสัก 5,000 ถึง 10,000 พอนะครับ 5,000 ถึง 10,000 ก็พอเพราะว่า เวลาเรามาที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะมีข้าวฟรีให้เรากินถูกไหม กักตัวเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วออกจากกักตัวเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเราเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเราไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเรายังไม่รู้ว่าตรงไหนไปตรงไหนเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายมันก็น้อยเดือนแรกจะไม่ค่อยได้ใช้แต่อาจจะมีเครื่องซื้อใช้ของส่วนตัวบ้างก็จะเป็นร้านไทยอยู่ข้างๆซึ่งมันก็ไม่เยอะ นะครับและอย่างหนึ่งเรามาเนี่ย ช่วงที่เราออกจากกักตัวมาสมมุติตอนที่ผมนะยกตัวอย่างที่ผมนะตอนนั้นมันกักตัว14วันใช่ไหม ผมออกมาจากกักตัวเนี่ยช่วง14วันนะอันนั้นนะบริษัทไม่ได้จ่าย แต่ทางสำนักงานเขาเรียกอะไรของไต้หวันน่ะเหมือนสคบบ้านเราอ่ะนะเป็นคนจ่ายไอ้ที่ค่าชดเชยค่ากักตัวให้เราอันนั้นคือเราได้แล้วแต่คราวนี้ไอ้ช่วง7วันหลังอ่ะบริษัทเขาจ่าย เท่ากับว่า7วันที่เรา กักตัวสังเกตอาการเนี่ย7วันนั้นน่ะเราไม่ทำงานแต่บริษัท จ่ายให้เรา7วันก็เท่ากับว่าเรามีสำรองแล้ว7วันถูกไหมสมมุติเรา7วันนี้แล้วเราไปเริ่มงานอีกแล้วก็นับไปจนถึงตัดวิกเท่ากับว่าเดือนนั้นเราก็ทำงานไปถึง ครึ่งเดือนกว่าแล้วก็คือมีเงินแล้วถูกไหม พอสิ้นเดือนเราก็มีเงินออกมาแล้วเท่ากับว่าไอ้ที่แลกไปอ่ะถ้าหมดก็หมดไปแต่ถ้าไม่หมดก็คือก็เก็บสมทบไว้ คือความหมายผมก็คือไม่ต้องแลกมาเยอะนะ ไม่ต้องแลกมาเยอะเดี๋ยวก็จะลำบากเงินที่ไทยเราอีกถูกไหมถ้าบางคนเขาไปหยิบยืมมาไปกู้มาเนี่ย ไหนจะต้องแลกมาที่เป็นหมื่นสองหมื่นมันก็ เปลืองโดยใช้เหตุนะก็เก็บเงินไทยไว้ นะครับหมายถึงเก็บที่บ้านไว้จะได้ไว้ใช้ไม่ไรนะครับก็ได้กู้ได้น้อยหน่อยนะ ก็ถามว่าต้อง แลกเท่าไหร่ก็คือ 5,000 ถึง 10,000 นะส่วนตัวผมก็ ประมาณนี้เหรียญนี้นะผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนั้นมันมี แลก2รอบนะครับรู้สึก ประมาณนี้แหละครับ 5,000 ถึง 10,000 นะครับก็ติดตัวมานะฮะแล้ว งานประเภทไหนนะครับพูดถึงลักษณะงานก่อนบางคนถามมาอีกข้อหนึ่งก็คือ แล้วต้องทำงานประเภทไหนพี่ระหว่างถึง OT ถึงจะเยอะ นะครับระหว่างโรงงาน นะครับงานฟาร์ม งานครอบครัว นะครับเดี๋ยวพูดถึงโรงงานก่อนนะโรงงานเนี่ยคืออัตราเงินเดือนเนี่ยมันตายตัวอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ละทุกที่ก็คือ 25,250 ถูกไหมครับ โรงงานผมเนี่ย 25,260 ให้มา10 บาทเพิ่มจากอะไรขั้นต่ำมา10 บาท คราวนี้ เงินเดือนเนี่ยคือ standard คราวนี้ไอ้ข้อพิเศษของแต่ละที่ก็คือค่ากะ นะครับค่ากะกลางวัน440ค่ากลางคืน550นะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนต่างนะแต่ของผมค่ากะคืน100 เดียว นะก็คือไม่เทียบกับเขานะครับแต่คราวนี้ แล้วก็มาต่างที่ OT นะครับ OT เยอะเยอะก็น่าจะเป็นเครื่องอะไหล่จักรยานนะครับหาโรงงานนะที่เป็นโรงงานอะไหล่จักรยานอะไหล่รถยนต์นะครับอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ นะครับพวกนี้จะเป็น OT เยอะ นะครับพวกนี้จะเป็น OT เยอะ แล้วก็ ถ้าเป็นผู้หญิง นะผู้หญิงก็จะเป็นงานอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ แล้วก็งานเกี่ยวกับแผงวงจรนะเล็กๆนะครับแล้วก็เป็นงานทอผ้า และงานทอด้ายนะมีโรงทอด้ายกับทอผ้านะครับ ของงานผู้หญิงพวกนี้ก็จะเป็นโอเยอะเหมือนกันเป็นอาจจะเป็น3กะ นะครับก็เท่าที่เห็นนะเท่าที่หาข้อมูลนะครับ ก็จะมีงานลักษณะประมาณนี้แต่ส่วน งานที่บอกว่าพี่งานหนักไหม นะครับไต้หวันก็มีงานหนักหมายถึงว่าก็มีเหมือนที่ประเทศไทยแล้วนั่นแหละ นะครับ งานหนักก็คือพวกงานโรงหลอม นะครับโรงหลอมเหล็กโรงหลอมอลูมิเนียมนะครับงานโรงเหล็กงานอะไรพวกนี้คือพวกนี้เราก็นึกภาพออกอยู่แล้วคือมันหนักแน่นอนหนักเปื้อนเลอะอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกนี้เขาก็จะมีค่าเกี่ยวกับพิเศษให้หน่อยก็คือค่าเสียงดังอ่ะ ค่าเสียงดังค่าเลอะค่าเปื้อนเนี้ยเขาอาจจะเพิ่มมาอีก 1,000-2,000 ต่อเดือนนะครับอย่างโรงงานผมเนี่ย คนที่อยู่โรงปั๊มเนี่ยมันเสียงดังใช่ไหมทั้งวันเขาก็เพิ่มค่าเสียงดังมาให้ประมาณ 1,200 นะครับก็อาจจะได้มากกว่าผมเพราะว่าผมอยู่ ทำเกี่ยวกับลายประกอบนะครับก็อยู่ลายแบบคล้ายๆเหมือนสายพานนะ ก็อันนั้นก็อยู่ในห้อง ที่เป็นห้องใหญ่ๆแล้วก็แบบเป็นห้องแอร์นึกภาพโรงงานบ้านเรานะครับก็เป็นทำอะไหล่เกี่ยวกับมอเตอร์ ในรถยนต์นะครับที่ผมทำอยู่นะฮะมอเตอร์ในรถยนต์เช่นมอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนนะมอเตอร์ที่ กระจก นะครับก็มอเตอร์เกี่ยวกับในรถทุกอย่างพวงมาลัยไฟฟ้าพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมี อีกอันนึงเกี่ยวกับงานครอบครัวนะบางคนถามว่างานครอบครัวเป็นไงงานครอบครัวนี่ก็คือโรงงานเล็กๆเนี่ยเหมือน SME บ้านเรานึกออกไหม งาน ก็คือไม่ใหญ่อาจจะมีคนอยู่ประมาณ20-30 คน 40 คนนะครับอย่างโรงงานผมมีประมาณเกือบ1,000 คนนะครับแรงงานต่างชาติก็ประมาณ 400-500 คน นะครับ รวมไต้หวันด้วยก็1,000 กว่า นะก็คือ ก็เรียกว่าเยอะหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นงานครอบครัวเนี่ย งานครอบครัวนี่ก็คืองานเป็นงานเหมือนกันแต่ว่าเล็กลง นะครับเหมือน SME บ้านเรานะอาจจะมีบ้านนึงมีโกดังข้างๆอะไรเงี้ยก็คือข้อดีมันคือการกินอยู่ ปกติกินอยู่ง่ายนะครับเพราะว่ากินอยู่ในนั้นพักอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็บางเจ้านายเนี่ยบางนายจ้างเนี่ยเขาก็จะแบบว่าช่วยเหลือข้าวสารอาจจะให้ข้าวสารอาจจะมีของมาให้นึกออกไหมมีหมูมีไก่อะไรเงี้ยให้เราทำกินเองอันนี้คือความสะดวกสบายของงานครอบครัว นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ บางทีสวัสดิการอื่นๆมันอาจจะไม่ได้ นะครับอย่างเช่นวันหยุดนักขัตฤกษ์สมมติเขาจุดจริงกัน9วันเนี่ยสมมตินะ คุณไปทำงานนะมันอาจจะไม่ได้2แรงก็ได้นะหรือมันอาจจะไม่ได้เพิ่มมากกว่าเหมือนที่โรงงานเขาเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยเบี้ยขยันบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มี นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะแต่อันนี้มันคือกำลังเปรียบเทียบว่าอันไหนมัน ข้อเปรียบเทียบกันระหว่างสวัสดิการดีกว่านะพูดถึงเรื่องสวัสดิการดีกว่าส่วนเงินเดือนมันก็คือได้เท่ากัน standard อยู่แล้วนะครับ 25,250 นะครับก็แล้วแต่ใครอยากแบบ ทำแบบไหนนะแต่ถ้าเป็นงานครอบครัวเนี่ยคนน้อยนะครับบางคนนี่มีคนไทย18คนเองนะคนไทย20คนอินโด5คนอินโด10คนคืองานครอบครัวนี่ไม่ถึง100นะครับไม่ถึง100ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็ห้องพักเนี่ยก็คือคุณต้องทำใจอย่าง ห้องพักเนี่ยมันก็จะอยู่กันแบบ เป็นตึกเนาะตึก2ชั้นเหมือนหอพัก แถวแหลมฉบังแถวกรุงเทพนึกออกไหมหอพักคนงานที่แบบ2ชั้นอ่ะ ห้องติดติดกันห้องนึงก็ไม่ได้นอนคนเดียวนึกออกไหมห้องนึงก็นอน4คน6คน นะครับแล้วแต่เขาจะจัดนะก็เป็นเตียง2ชั้น2ชั้นที่เป็นเหมือนเตียงทหารนะ แบบนั้นนะครับก็คือต้องนอนแบบนั้นนะครับแต่เป็นห้องแอร์ให้ นะก็ต้องทำใจตรงนี้นะครับเพราะทุกที่เป็นเหมือนกันหมดทั้งไต้หวันนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยโรงงานผมทำไมเป็นแบบนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานเขาก็รับรู้นะก็คือมัน เป็นกฎระเบียบมันเป็นประมาณนี้นะครับด้วยเนื่องจากคนมันเยอะด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึง นะครับเมื่อกี้ลืมไปเดี๋ยวลืมงานฟาร์มไปงานฟาร์มที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของ บางคนถามหนักไหมงานฟาร์มค่อนข้างหนักอยู่นะครับเพราะว่างานฟาร์มมารับผิดชอบแบบไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ นะเช้าบางทีทำความสะอาดฟาร์มสมมติฟาร์มวัวเนี่ยทำความสะอาดล้างนะเก็บให้อาหารนึกออกปะมันก็ค่อนข้างที่จะวน loop อย่างเงี้ยทำไปค่อนข้างหนักหนักอยู่หนักงานโรงงานครับ นะเงินเดือนก็ OT ก็ไม่ได้เยอะกว่าโรงงานนะครับก็คือสรุปง่ายว่า OT เยอะสุดก็น่าจะเป็นงานโรงงานนะครับงานไต้หวันนะยกเว้นพวกที่เขาเป็นช่างเชื่อมแบบฝีมือเลยนั่นนะคือเงินเดือนเขาเยอะอยู่แล้ว นะครับโรงงานช่างเชื่อมโรงไฟฟ้าช่างเชื่อมที่แบบ 6G อะไรเงี้ยอันนั้นโอเคเงินเดือนเขาเยอะแน่นอน นะอันนี้พูดถึงแรงงานทั่วไปเลยนะแรงงานทั่วไปที่แบบไม่ได้แบบ เขาเรียกเราไม่ได้มี skill ในการเชื่อมแบบอย่างนั้นนะเราก็อาจจะได้ตรง standard นี้แต่ช่างเชื่อมเนี่ยเขาได้มากกว่านี้แหละ 5-6 หมื่นอยู่แล้ว นะครับด้วยความรู้ความสามารถของเขานะครับคราวนี้เรื่องของ บางคนมาแล้วกลัวภาษาพี่แล้วภาษาผมจะทำยังไงผมจะสื่อสารยังไงและลักษณะงานเป็นยังไงคือผมต้องบอกนะครับว่าเวลาเรามาเนี่ยมันจะมีล่ามคอยช่วยเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นล่ามที่เอเย่นจัดให้เราเนี่ยทุกโรงงานมีอยู่แล้วกับอีกอันนึงก็คือ ล่ามคนไทยด้วยกันนี่แหละที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยเขาก็จะช่วยสอนงานให้เราเพราะฉะนั้นคุณไม่ได้ถูกทิ้งคนเดียวแน่นอนนะฮะถึงแม้ไม่มีใครเลยเนี่ยมันก็จะต้องมีการอธิบายที่มันแบบ ให้เราเข้าใจอ่ะมันไม่ได้ยากมากมายนะก็คือคุณสามารถหาคนมาแปลได้แน่นอนนะครับ ก็อยากจะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นนะยังไงก็ต้องมีคนแปลคุณได้อยู่แล้ว นะแล้วก็ลักษณะงานเป็นไงลักษณะงานคืองานโรงงานเลยครับยืนนะยืนเลยงานโรงงานที่นึกภาพงานโรงงานบ้านเราเลยเหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง นะครับพัก10พัก5นาทีพัก10พัก5นาทีพักเบรก40นาทีกินข้าวพักก่อน OT 10นาทีทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับลักษณะงานถ้าใครทำงานโรงงานมาก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยทุกอย่างนะครับเปลี่ยนที่แค่ว่าเราเคยทำที่ไทยกลับมาทำไต้หวันนั่นเองนะครับแล้วก็ ข้อที่5เงินหักฝากคืออะไร เงินหักฝากก็คือเงินที่ทางบริษัทนะครับเขาหักไว้ให้เรา นะเผื่อเวลาเราครบสัญญา3ปีเนี่ยเรากลับบ้านเนี่ยเราจะได้มีเงินเก็บเป็นของเราเองนอกเหนือจากที่เราส่งไปที่บ้านให้เก็บหรือเราเก็บส่วนตัวนึกออกไหมซึ่งหักจากเงินเดือนเรานี่แหละ นะครับสมมุตินี่วันเดือนนี้คุณรับ 40,000 หรือรับเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาก็จะหักคุณ 3,000 นะครับในปีแรกนะ 3,000 ผมเริ่มปีที่2ผมก็โดนหัก 5,000 นะครับปีที่3ก็หัก 5,000 เพราะฉะนั้น3ปีเนี่ยเอากลมๆถ้าสมมติถ้ามี 150,000 นะ 3ปีเนี่ยน้อยก็มีเงิน 150,000ในส่วนที่บริษัทให้หักให้เรานะ เรามีเงิน 150,000 กลับบ้านแล้ว ก็ไม่รวมที่เราเก็บต่างหากที่เราอาจจะเก็บเล็กผสมน้อยเก็บหยอดกระปุกไว้อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือไว้สำหรับว่าเวลาฉุกเฉินนะ เกิดเหตุอะไรที่แบบว่าบางคนก็เนาะส่งให้ที่บ้านไปแล้วไม่ได้หวังอย่างหวังนะพอถึงเวลาแล้วที่บ้านก็บอกหมดแล้วไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีเงินตัวเนี้ยไว้สำรองนะครับก็เป็นข้อมูลดีๆที่ผมนำมาฝากกันสำหรับเงินหักฝากไม่หักได้ไหม บางโรงงานไม่หักมีครับบางโรงงานหักแต่ส่วนมากจะหักนะฮะ จริงๆหักมันก็เป็นประโยชน์ต่อเรานะเป็นผลดีต่อเราครับมันเงินเรานั่นแหละนะฮะแต่ว่าแค่โรงงานเขาไม่ได้เพิ่มให้เหมือนประกันสังคมนั่นเอง เขาไม่ได้เพิ่มเงินให้เหมือนเงินอะไรนะไม่ใช่ประกันสังคมขอโทษเงินสมทบที่บริษัทที่ไทยเขาจะเพิ่มให้ถูกไหมเวลาลาออกเขาจะเพิ่มให้ 5% 2% แต่ที่นี่มันไม่เพิ่มคุณฝาก 3,000 5,000 คุณได้เท่านั้นนะครับคุณอาจจะไม่ได้ตรงที่อัตราแลกเปลี่ยนณวันนั้น ก่อนจะขึ้นสนามก่อนจะขึ้นเครื่องกลับบ้านอาจจะไปแลกมาสมมติเรามี 150,000 อาจจะแลกได้ 180,000 อะไรเงี้ยก็อันนั้นก็เป็นกำไรกลับไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ จะบอกข่าวดีว่า มาทำงานไต้หวันเนี่ยเงินเดือนขึ้นทุกปี นะครับโดยที่ปีนี้ก็คือเขาพูดเปรยๆมาแล้วว่าหลังจาก วันแรงงานเนี่ยวันที่1พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งสำหรับปีนี้ นะครับอย่างน้อยเนี่ยปีนี้มีตัวเลขมาในใจมาแล้วว่าขึ้นอีก1,000แน่นอนตอนนี้ได้ 25,250 ใช่ไหม ปีหน้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะแต่ว่า สิ่งที่เขาเสนอในใจกันอยู่ตอนนี้ก็คือ 26,260 เพราะฉะนั้น ก็คือในใจขึ้น1,000เนี่ยอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอปลายปีทีนึงนะความชัดเจนเดี๋ยวผมจะมาทำ เงินเดือนปี 2023 ให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวรอความชัดเจนก่อนแต่ตอนนี้บอกข่าวดีไว้ก่อนสำหรับใครที่นึกอยากจะมาก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันขึ้นทุกปีนะ มันขึ้นทีปีละ1,000นะครับ เมื่อ 5-6 ปีหลังที่แล้วนะมันขึ้นปีละ400 300เองนะครับแต่มาช่วงหลังเนี่ยเงินมันเฟ้อขึ้นนะข้าวของมันแพงขึ้นก็เลยขึ้นปีละ1,000กว่า1,000กว่าก็เป็นข่าวดีสำหรับเรานี่แหละนะครับ นะข่าวดีสำหรับเรานะครับก็วันนี้มายาวหน่อยคลิปยาวหน่อย 16-17 นาทีนะครับก็ ต้องการมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันนะครับก็ไม่อยากจะห่างหายไปแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆผมพยายามตอบให้ ทุกคนนะบางทีคนไหนแบบตอบช้าต้องขออภัยพอดีผมทำงานกลางคืนด้วยกลางวันแล้วก็นอนอยู่เนาะบางทีกลางคืนว่างตอนไหนก็เข้าไปตอบนะครับมีอะไรถามผมได้นะครับก็เดี๋ยวผมไม่รู้ผมจะไปหาข้อมูลมาให้แบบนี้แหละนะครับบางทีอาจจะเป็นข้อมูลไกลๆบางทีเราไม่รู้นะว่างานแบบนี้เป็นไงครับพี่เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาตอบให้นะครับก็อย่างน้อยก็ฝากติดตามกันด้วยกันกับไทยแลนด์แดนไต้หวันนะครับ YouTube ตรงนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนท่านนะครับอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกคนนะครับใครที่ อยากหางานต่างประเทศนี่ก็นึกถึงนะไทยแลนด์แดนไต้หวันไว้นะครับก็อย่างน้อยก็มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยแล้วกันวันนี้ลาท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับ จะมาทำ EP อะไรเดี๋ยวติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ